พ่อค้าแม่ขายต่างเริ่มนำพวงมาลัยดอกมะลิ มาวางจำหน่ายบริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคม เขตเทศบาลนครแม่สอด เริ่มคึกคักไปด้วยผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ
ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอด พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมีการวางจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลิ และของขวัญเนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนมาเลือกซื้อหาและนำไปกราบแม่ ซึ่งมีการวางจำหน่ายบริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นประจำทุกปี การจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลินั้นมีหลายราคาแตกต่างกันออกไปอย่างเช่น พวงมาลัยดอกมะลิสดล้วน พวงมาลัยดอกมะลิผสมกับดอกรัก พวงดอกพุธผสมดอกรัก พวงดอกรักล้วน พวงดอกมะลิผสมดอกกุหลาบหลากสี โดยมีราคาตั้งแต่ราคาพวงละ 35 บาทไปจนถึงราคา 250 บาท จากการสอบถามนางรัตติยาขวัญรัก อายุ 55 ปี ผู้ค้าพวงมาลัยในวันแม่แห่งชาติเป็นประจำทุกปี ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว ถึงราคาของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เป็นต้นทุน ในการประกอบพวงมาลัยดอกมะลิกล่าวว่า ราคาดอกมะลิในพื้นที่อำเภอแม่สอดและใกล้เคียง เมื่อวันที่ 8-9 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 800 บาท ส่วนในวันนี้คาดการณ์ว่า ราคาน่าจะถึงกิโลกรัมละ 1,200 ถึง 1,300 บาทกันเลยทีเดียว ดอกกุหลาบและดอกรักก็มีราคาสูงขึ้นด้วยเช่นกัน จึงมีการนำวัสดุอื่นๆ เช่นริบบิ้นกระดาษทิชชู่ไหมพรม มาประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยแทนดอกมะลิสด เพราะสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยเช่นกัน